การจุดธูปสิบหกดอก วิธีแก้กรรม ขอขมากลางแจ้ง เปิดสวรรค์ ทำอย่างไรบ้าง ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอ เรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Ketnoi channel ค่ะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ทุกท่านเคยได้ยินวิธีการจุดธูปสิบหกดอก แก้กรรม ขอขมากลางแจ้ง เปิดสวรรค์ กันมาบ้างหรือยังคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ การกราบไหว้บูชา ธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง หรือว่าเป็นการขอขมากรรม ซึ่งบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินต่อๆกันมา ตามโบราณโบราณ หรือแม้แต่บรรพบุรุษ ก็ยังเอ่ยถึงนะคะ การไหว้กลางแจ้ง ธูปสิบหกดอก ของคนที่เคยทำผิดมา หากอยากขอโทษต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสิ่งใดๆก็ตาม ให้ใช้วิธีนี้นะคะ การจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง เคล็ดลับการเปิดสวรรค์ โดยเชื่อกันว่า การไหว้ธูปสิบหกดอก เป็นเรื่องของการขอขมากรรมกลางแจ้ง ซึ่งส่วนใหญ่เราเกิดวันอะไร ควรใช้วันเกิดของตน เป็นวันทำพิธีจะดีที่สุดค่ะ เรียกว่าสิ่งนี้ พอใครได้ยิน ก็ต้องตกใจกันทั้งนั้นค่ะ แล้วจริงหรือเปล่า ว่าขอขมาแก้กรรมได้หรือไม่ นั่นเป็นเพียงอุบาย ที่ทำให้เราขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะคะ การแก้กรรมนั้น จริงๆแล้ว อาจจะแก้ไม่ได้ทั้งหมด แต่เป็นเพียงการผ่อนหนักให้เบาลงเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเราได้ไปทำอะไรผิดกันมาหรือเปล่า ไปล่วงเกินใครมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดๆ ป่าเขา น้ำตก ทะเล และทุกๆที่ที่ได้ไป ซึ่งล้วนแต่มีเจ้าที่ เจ้าป่าเจ้าเขา อยู่ปกปักรักษาสถานที่นั้นๆอยู่แล้วนะคะ การจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง มีข้อห้ามด้วยนะคะ ส่วนคนที่เคยทำผิดมาแล้ว ด้วยทุกๆอย่างทุกๆสิ่งที่ทำกับพ่อแม่ หรือว่าเคยทำแท้ง ทำผิดต่อผู้คน ครูบาอาจารย์ หรือกระทั่งกับใคร ที่เป็นคนอื่นก็ตามค่ะ ไม่ว่าการกระทำผิดนั้น จะเป็นบาปกรรม บาปเล็ก บาปใหญ่ จากชาติปางก่อน หรือว่าชาติปัจจุบัน ซึ่งศัตรู หรือว่าเจ้ากรรมนายเวร อาจจะตามมาถึงชาติปางนี้ก็ได้นะคะ ก็คงต้องหยุดฟัง หยุดคิด หากเราทำผิดจริง ดังนั้น เราต้องทำอย่างไร ถึงจะเป็นการแก้ หรือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ค่ะ คำอธิษฐาน จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง ต้องกล่าวว่า ขอโทษต่อการกระทำผิดของเรา เพื่อให้ท่านเหล่านั้น ได้ให้อภัยต่อการกระทำที่เราได้ร่วงเกิน หรือว่าได้ฆ่าแกล้งกันในอดีตชาติ และขอให้ได้ยกโทษให้ต่อกัน ในการกระทำในครั้งนั้น จะได้ไม่เป็นบาป เป็นกรรม ไม่จบไม่สิ้นค่ะ ดังนั้น เราจึงต้องมีการขอขมากรรม โดยการจุดธูปสิบหกดอก และมีการกล่าวขอโทษ ซึ่งส่วนใหญ่นิยมทำกันกลางแจ้ง ตามสถานที่ที่เราเห็นสมควรว่าเหมาะสมแล้ว เช่นบ้านเรามีพื้นที่สนามหญ้า หรือว่ากลางแจ้งที่จัดไว้ให้ และควรหยุดอยู่ตรงนั้นจนกว่าธูปจะหมด เพื่อป้องกันอัคคีภัย ไฟไหม้ และจะได้ไม่เป็นกรรมใหม่อีกค่ะ การไหว้ขอขมา จุดธูปสิบหกดอกแก้กรรม ขอขมากลางแจ้ง บอกกล่าวชั้นฟ้า ดิน ให้กับทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่เราเคยร่วงเกินมา จะเป็นด้วยกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมค่ะ หลักของการกราบไหว้ขอขมา ควรใช้เวลาสายๆ อากาศดี ของวันเกิดเรา หรือว่าวันที่เป็นมงคล แล้วเตรียมธูปให้พร้อม สิบหก ดอก มีดอกไม้ พวงมาลัยสวยๆ แล้วแต่กำลังของแต่ละบุคคลค่ะ จากนั้นให้เราตั้งนะโมสามจบ แล้วบอกกล่าวด้วยชื่อนามสกุลของตนเอง และบอกถึงจุดประสงค์ที่เราตั้งใจมากราบไหว้ ขอขมากรรมในครั้งนี้ หากเราได้เคยล่วงเกิน ไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ หรือว่าชาติที่แล้ว ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอให้ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างที่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามของตนเอง ได้กระทำลงไปแล้ว ขอให้ทุกๆท่าน ได้โปรดจงเมตตา และให้อภัยต่อข้าพเจ้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นเทวดา ตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีอยู่บนโลกนี้ เจ้าป่าเจ้าเขา ผีสางนางไม้ หรือว่าการกระทำกับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้นับจากนี้ ได้โปรดให้อภัยกับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะกลับตัวกลับใจ อยู่ในศีลธรรม ประพฤติตนในสิ่งดีๆ และช่วยเหลือผู้คน สร้างบุญสร้างกุศล ต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ ให้เป็นสิ่งดีๆต่อกัน จะได้มีความสุข ความเจริญต่อตัวข้าพเจ้า และเพื่อนร่วมโลก ให้มีความสุข และขอให้กุศลผลบุญในการกระทำ ทั้งในอนาคต และปัจจุบันที่ได้สร้างขึ้นมา เป็นผลให้ผลบุญนี้ ส่งเสริมในทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง มีแต่กุศลที่ดี เป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่ ส่งให้กับโลกใบนี้ และมีแต่สิ่งดีๆ ให้กับทุกๆคนค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอให้ธูปทั้ง สิบหก ดอก มอดไหม้จนหมดสิ้นก่อนนะคะ ตั้งไว้กลางแจ้ง ได้สักพัก เราจึงเก็บอุปกรณ์ แค่เท่านี้ก็จะเป็นการจุดธูป ขอขมากลางแจ้ง เปิดสวรรค์แล้วค่ะ Ketnoi channel ก็อยากฝากให้ทุกท่านนะคะ ได้ลองทำตาม หรือว่าอาจจะใช้เป็นแนวทางในการพูดขอขมา ขอโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกท่าน ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมที่ดี และจงทำแต่สิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนร่วมโลกด้วยค่ะ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ และวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอีกครั้งค่ะ